สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปตรงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้นะคะ ใครที่กำลังตามส่องคุณหนักมากนะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะมนขออนุญาตใช้เป็นสำหรับนีน่าคาวอี้ทารอตนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีไพ่ Queen of Wands นะคะ Knight of Cups นะคะ มีไพ่สี่ถ้วยค่ะ มนขออีกหนึ่งใบนะคะ Queen of Swords นะคะ เรารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เวลาที่ตัดสินใจทำอะไร มีเหตุผล มีความชัดเจนนะคะ ในการกระทำ ในความคิด ในความรู้สึก แล้วก็คุณเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีเป้าหมายความสำเร็จที่วางเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัวคุณนะ มนมองว่าลักษณะบุคลิกนะคะ น่าจะเป็นคนที่ดูดี มีความเรียกว่า อ่า ดูแล้วมีเสน่ห์นะคะ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าตัวคุณน่ะค่อนข้าง friendly แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะคะ ถ้าสำหรับในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรมาก มี choice มี option ตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ก็เหมือนไม่ได้ไปโฟกัสลงลึกกับอะไรมาก คือไม่ได้ เอ่อ ว่าชีวิตช่วงนี้เนี่ยจะต้องโฟกัสที่ในเรื่องของความรักเท่านั้นน่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้นะคะ พลังงานของคนที่กำลังจะมาส่องคุณหนักมากนี่เขาเป็นยังไงคะ พลังงานของคนที่ตามดูตามส่องคุณ โอ้โห มีเก้าไม้เท้าขึ้นมานะ ชัดเจนนะว่ามาส่องจริงๆนะคะ เขาคอยดูอยู่ตลอดเลยนะ ประเมินสถานการณ์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะนะคะ คนคนนี้มีพลังงานเหมือนกันกับคุณเลยอ่ะ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ จริงๆเขาก็มี choice มี option มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเขาเยอะเหมือนกันนะ แต่เขาก็ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเลยอ่ะ มาตามดูตามส่องคุณเนี่ยแหละนะ เป็นคนที่อาจจะเคยเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วก็ได้นะ มีไพ่แปดถ้วยนะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนการออกจากปัญหาออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic นะคะ แล้วก็ดูแล้วเขาเป็นคนมุ่งมั่นกับการทำงานมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ มี passion อะไรบางอย่างนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้นะคะ ที่จะมาตามส่องชาวธาตุไฟเนี่ย มีไพ่สามดาบขึ้นมา Judgment อือหือ The High Priestess นะคะ หกดาบนะคะ ยังไงคะเนี่ย อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าสถานะระหว่างคุณกับเขามันอาจจะไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเคยรู้จักกันมาแล้วใช่ไหม แล้วต้องบอกว่ามันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่อาจจะเคยเจ็บหรือรู้สึกว่า มันมีความเศร้าเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขานะคะ คนคนนี้เหมือนเขากับเคยเจอกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะ ยากลำบากในความรู้สึกนะคะ มนมองว่ามีโอกาสเป็นคนเก่าๆที่อยากที่จะมาฟื้นฟูอะไรบางอย่างนะ เอ่อ เริ่มต้นใหม่ฟื้นฟูอะไรขึ้นมา แล้วก็ เขานะคะเป็นคนที่ปากอาจจะไม่ตรงกับใจ หรือว่าการแสดงออกของเขามันดูได้ยาก ดูไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีไพ่หกดาบขึ้นมา รู้สึกว่ามันเหมือนการที่ได้เดินออกจากกันไปแล้ว หรือว่าเคลียร์ทิ้งปัญหาเอาไว้ข้างหลังแล้วเดินมูฟไปข้างหน้านะ คนคนนี้แหละที่เขาจะมาตามส่องคุณหนักมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมหน่อย ขอดูลักษณะของเขาเพิ่มเติมหน่อยนะคะ มีไพ่ Page of Swords อะทุกคนอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ สิบดาบก็มา เคยเจ็บเคยจบกันมาแน่นอน หรือว่ามีสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่าหนักหน่วงมากๆ อยากจะมาเริ่มต้น อยากที่จะ มาปลูกต้นรักอะ เขามีความลังเลใจมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้เหมือนกับว่าจะไปในทิศทางไหนดี เพราะที่ผ่านมามันก็เคยหนักหน่วงกันมามากๆ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟคะ คนที่มาตามส่องคุณเนี่ย ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ The Empress ค่ะ มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ มีไพ่ Temperance ตัวแทนชาวราศีธนูได้ด้วยเหมือนกัน เขาเห็นว่าชีวิตคุณในช่วงนี้มี choice มี option มีตัวเลือก มีทางเลือก หรือตัวคุณตัวเขาอาจจะมองกันเป็นโอกาส เป็นทางเลือกซึ่งกันและกันก็ได้ แต่มนรู้สึกว่าเขามองว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างมีความพร้อมมากๆ มีไพ่ The Empress ขึ้นมาเหมือนชีวิตคุณมันแทบจะสมบูรณ์แล้วในหลายๆด้าน สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้ สิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็มองว่ามีไพ่ Temperance ด้วย เห็นถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีของคุณ หลายคนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย รวมถึงมีหนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนตอบโจทย์ว่าคุณเหมือนเป็นโอกาส เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขา ซึ่งเขามองว่าเป็นโอกาสที่เขาก็ไม่อยากจะปล่อยให้มันหลุดลอยไป แล้วในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับเห็นการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาตัวเองของคุณไปอยู่ในจุดที่แบบ มันเหมือนกับคนในอุดมคติในความคิดเขามากขึ้นน่ะ อ่า ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงในด้านต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนคนนี้เขาจะ take action อะไร นะคะ จะ take action อะไร มีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา มีไพ่ Hierophant มีอะไรอีก มีไพ่สามถ้วยนะคะ มนมองว่าคนคนนี้นะ เขาก็รู้สึกเสียดายนะ รู้สึกเหมือนมันขาดหายอะไรไปในช่วงเวลานี้ คือเขาไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะคะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมา มนมองว่าเขามองตามหลักความเป็นจริง เข้าใจเหตุผลสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วผลลัพธ์ในทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบนี้ เขาเข้าใจหมดเลย แต่ว่า เอ่อ มันเหมือนสิ่งที่เขาจะ take action อะ มนมองว่าเขาก็แสดงให้คุณเห็นแล้วว่าตอนนี้เขารู้สึกว่ามันเหมือนขาดหายอะไรไป หรือบางคนนะ ต้องบอกว่ามันอาจจะมีการ connection มีการเชื่อมต่อจากกลุ่มเพื่อนหรือคนที่คุณรู้จักร่วมกันนะคะ ประมาณนี้ คุณอาจจะได้เจอกับเขาผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ กันออกไป พบปะเพื่อนฝูง hang out หรือมีสังคมกลุ่มใหม่ๆ ก็อาจจะทำให้เจอ connection ที่เป็นเขาได้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนคนนี้เขาแสดงให้คุณเห็นว่าเขายอมรับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดหรือว่าเป็นในสิ่งที่ เอ่อ เขาเคลียร์แล้วนะ ทุกวันนี้เขาเคลียร์แล้ว เขาไม่ติดใจอะไร ไม่รู้สึกโกรธ ไม่ได้รู้สึกว่าติดค้างอะไร คือมันเป็นความรู้สึกที่เขาปล่อยวางกับปัญหาทุกอย่างได้จริงๆ อันนี้คือสิ่งที่จะโชว์ให้คุณได้เห็นนะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุไฟ ขอดูแนวโน้มหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ Queen of Water นะคะ ราชินีถือถ้วยก็มา Wheel of Fortune ก็มานะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วแน่นอนนะ เรามองว่าคุณเอาอยู่นะกับสถานการณ์นี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการ progress ไปในสู่จุดที่น่าจะดีขึ้น แล้วก็เป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลาที่น่าจะได้มีการมาหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆ หรือว่าความหวังดีให้แก่กัน แสดงออกซึ่งความห่วงใยที่มีอยู่ณเวลานี้แหละ แล้วก็พยายามที่จะ manage จัดการอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดให้มันอยู่ในจุดที่โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟนะคะ มีไพ่ The Emperor ค่ะขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะต้องอาศัยการบริหารจัดการความคิดนะคะ ในหลายๆอย่างนะ มีเกณฑ์ในการได้ติดต่อสื่อสารจากใครบางคนแน่นอน คุณจะได้รับการติดต่อกลับมาจากใครบางคนแน่นอนนะคะ แล้วก็มันมีความรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้น คุณจะมีความเชื่อในเรื่องราวของการที่คุณตั้งเป้าหมายเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่ง จะมีความเชื่อเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มนมองว่าความสัมพันธ์ต่อจากนี้เนี่ย ชาวธาตุไฟสามารถที่จะ control สิ่งต่างๆ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ ว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ มีชาวราศีมีนนะ ชาวราศีพฤษภค่ะ มีนมาอีกแล้วจ้า ชาวราศีกุมนะคะ มันขออีกหนึ่งราศี แล้วก็ชาวราศีมังกรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเป็น Oracle Card นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะ เมื่อกี้ออกมาแล้วนะคะ โอ้ ไพ่พูดถึงเรื่อง self love นะคะ การ ที่เรารักตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองนะคะ และการที่เรา จะเติมนะสิ่งดีๆ ความสดใสเป้าหมายในชีวิตให้กับตัวเองนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางในรูปแบบที่เราต้องการนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ได้พบเจอกับความสุขสมหวังอย่างที่ตั้งใจนะ อยากให้เพื่อนๆเก็บเกี่ยวพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปหน้านะ มนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขออวยพรละกันให้ทุกท่านได้พบเจอกับความสุข เจอกับเรื่องราวดีๆนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงินนะคะ รวมถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ ก็ถ้าคลิปนี้รู้สึกว่ามีส่วนไหนฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะ รับเอาไปแค่พลังงานบวกๆนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย